หากเด็กๆมีอาการไข้สูง มีแผลในปาก มีตุ่มตามฝ่ามือฝ่าเท้าและลำตัว ใช่แล้วค่ะ เด็กๆกำลังเสี่ยง สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงโรคมือเท้าปากในเด็กป้องกันอย่างไร โรคนี้เป็นโรคที่สามารถติดได้จากเชื้อไวรัส ซึ่งสามารถพบได้ทั้งทารกและเด็กเล็ก จัดเป็นโรคที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่กังวลใจได้ไม่น้อยเลยนะคะ อยากทราบไหมคะว่าโรคนี้เกิดจากอะไร คุณหมอมีคำตอบแล้วค่ะ ไปฟังกันเลย
โรคมือเท้าปากนะคะ เป็นโรคติดเชื้อที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัสในกลุ่ม เอนเทโรไวรัส แต่ตัวที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะต้องรู้จักก็จะเป็นเรื่องของคอกซากิไวรัส เอ สิบหก แล้วก็ เอนเทโรไวรัส เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ พวกเชื้อเหล่านี้เนี่ยจะอยู่ในสารคัดหลั่ง เช่นพวกน้ำลายแล้วก็อุจจาระของเด็กๆนะคะ ก็เกิดจากการที่เราเอามือที่ปนเปื้อนสารคัดหลั่งเหล่านี้นะคะ เข้าปากหรือว่าเป็นของเล่นที่มีการปนเปื้อนอย่างนี้เข้าปากค่ะ ก็จะทำให้น้องๆติดโรคมือเท้าปากนี้ได้นะคะ
อาการของโรคเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็จะประกอบไปด้วยเรื่องของไข้แล้วก็มีแผลในปากนะคะ แผลในปากเนี่ยจะทำให้น้องๆมีอาการเจ็บปาก แล้วก็กินได้น้อย ทำให้อาจจะมีเรื่องของอาการขาดน้ำตามมา นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของผื่น ซึ่งผื่นลักษณะเด่นก็จะมักขึ้นที่บริเวณฝ่ามือฝ่าเท้า ในบางรายอาจจะพบบริเวณรอบก้นได้นะคะ นอกจากนี้จะมีเรื่องของอาการที่รุนแรง พวกเยื่อหุ้มสมองอักเสบ กล้ามเนื้ออักเสบ กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบนะคะ
มีอาการแทรกซ้อนได้ด้วยเหรอคะเนี่ย แล้วแบบนี้อาการแบบไหนที่ควรมาพบคุณหมอคะ
ภาวะที่ทำให้เราต้องรีบพาน้องๆมาโรงพยาบาลนะคะ ก็ได้แก่น้องมีอาการซึมมาก มีอาการกระสับกระส่าย กินได้น้อย มีอาการขาดน้ำชัดเจน มีอาการปวดหัวมาก คอแข็งมาก มีอาการไอหรือเหนื่อย รวมถึงมีเรื่องของการกระตุกของกล้ามเนื้อ ซึ่งอาจจะเป็นแค่แบบกระตุกเบาๆ ไม่ได้ต้องเป็นถึงขนาดชักนะคะ
แล้ววิธีการรักษามีอะไรบ้างคะ
การรักษาหลักของโรคถ้าเกิดว่าอาการน้อยเนี่ยเราก็เน้นไปเรื่องของการพยายามทำให้น้องเขาสามารถกินได้ เช่นการให้ยาชา ซึ่งจะลดอาการเจ็บเวลากินของน้องนะคะ นอกจากนี้ก็อาจจะเป็นการให้เกลือแร่เพื่อชดเชยสารน้ำที่เสียไปนะคะ ในรายที่อาการรุนแรงอาจจะจำเป็นจะต้องนอนโรงพยาบาลเพื่อติดตามอาการแล้วก็ให้น้ำเกลือทางเส้นเลือดนะคะ
แล้ววิธีป้องกันและควบคุมโรคต้องทำยังไงคะคุณหมอ
ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมันเป็นโรคที่ยังไม่ได้มีวัคซีนในการป้องกัน ฉะนั้นหัวใจหลักในการป้องกันของโรคเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการดูแลสุขอนามัยที่ดี เน้นเรื่องของการล้างมือก่อนกินข้าว หลังจากเข้าห้องน้ำก็ต้องเน้นการล้างมือด้วยเหมือนกัน แนะนำว่าควรจะมีการแยกใช้ของใช้ส่วนตัว โดยเฉพาะพวกช้อนส้อมนะคะ น้องไม่ควรกินข้าวร่วมกัน ควรจะถ้าเกิดจะกินข้าวร่วมกันก็ต้องมีช้อนกลางนะคะ
เนื่องจากปัจจุบันยังไม่มีวัคซีนป้องกันโรคมือเท้าปากในเด็ก สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการดูแลสุขภาพอนามัยที่ดี เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่ร้ายแรงถึงชีวิตนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามสามารถส่งคำถามมาได้ที่ Facebook วิดีโอนี้ จะมีแอดมินคอยตอบคำถามอยู่ ครั้งต่อไปติดตามเราได้ที่ Facebook โรงพยาบาลวิชัยเวช อินเตอร์เนชั่นแนล อ้อมน้อย สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ